ไม่มีงานไหนหรอกนะที่ทําแล้วมันไม่เหนื่อยอะ่ะบางงานนะทำให้เราเหนื่อยกายแต่บางงานนะกลับทําให้เราเหนื่อยใจแต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนจงจําไว้นะว่าไม่มีใครวิ่งเอาเงินมาให้เราง่ายๆเราจึงต้องเอาเหงือ่อเอาแรงเอาความรู้สึกแลกมันมาความจนจะสอนให้เรารู้ว่าเราต้องอดทนอดกั้นเก็บความรู้สึกแล้วก็ยิ้มรับกับปัญหามีคำคำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ถ้าอยากสบายอะ่ะก็ให้ไปนอนตายในโรงอุปสรรคอะ่ะมันก็เป็นแค่บททดสอบที่ทําให้เรารู้ว่าเราจะไหวหรือไม่ไหวแต่ถ้าเราไหวก็ถือว่าเราได้วัคซีนเข็มใหญ่ที่สร้างภูมิคุ้มกันทําให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นจงอยากกลัวที่จะเหนื่อยเพราะนอนหลับเมื่อตื่นมามันก็หายแต่จงที่จะกลัวความจนเพราะเมื่อไรที่ตื่นมาเราก็จะจนเหมือนเดิมถ้าเราไม่ลงมือ